สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ ยุ้ยหงกาพาเพื่อนๆครับผมมาชมเนาะครับเนาะ ผลไม้พร้อมทานเนาะครับเนาะ ผลไม้ปอกผลไม้แล้วก็นำไปขายเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ มาเบิ่งกันเนาะครับมี เพื่อนๆถามเข้ามานะครับเนาะว่า อุปกรณ์ในการขายหรือว่า ผลไม้ของเขามีอหย่างแน่นะครับเนาะบางครั้งนี่มันอาจจะบ่เหมือนกันทุกๆวันเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วแต่เฮาสิหาซื้อมาได้เนาะครับเนาะ ราคาแพงหรือบ่แพงกำไรเป็นจังไดมื้อนี้ยุ้ยหงจะ มาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับ พาไปเบิ่ง อุปกรณ์ในการขายก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ว่าเฮาออกไปขายมันมีอหย่างแน่นะครับเนาะ ครับผม ครับผมในการขายผลไม้เนาะครับเนาะขายผลไม้พร้อมทานครับเพื่อนครับบ่ว่าสิเป็นสับปะรดแตงโม มะละกอเนาะครับเนาะ แล้วก็มีแคนตาลูปครับเพื่อนครับมีแคนตาลูป มะม่วงเนาะครับเนาะมะม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็อาจจะมีต้มน้ำเก๊กฮวยเสริมเนาะครับเนาะถุงละ10 บาทครับเพื่อนครับ นี่ก็จะเป็นสับปะรดครับสับปะรดแตงโม มะละกอ แคนตาลูปนะครับเนาะยูหงจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพร้อมที่จะ ออกไปขายได้เลยเนาะครับเนาะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นฝรั่งบ๊วยครับช่วงนี้แพงครับเนี่ย ปกติเราจะขาย 20 บาท แต่ว่าช่วงนี้มันราคาสูงครับเขาก็ ปรับขึ้นปรับลงเขาก็แจ้งลูกค้าเนาะครับเนาะ ตัวนี้จะ25 30ครับเดี๋ยวนี้อันนี้ก็20 บาทเนาะครับเนาะ มะม่วง แอปเปิลเนาะครับเนาะอันนี้ก็ลูกละ20 บาทครับ ก็มีชมพู่เนาะครับเนาะมื้อนี้บ่ได้พาไป <laughs> ยากเนาะครับเนาะ เวลาบ่ทันเฮากะเอาไปพาข้างนอกครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะพาให้เพื่อนๆเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเพื่อนครับแล้วแต่บางวันเฮาก็จะได้ของที่ บ่เหมือนกันทุกๆวันเนาะครับเนาะบางวันอาจจะบ่มีชมพู่บางวันอาจจะได้ชมพู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าราคาก็ขายอยู่ที่นะครับ20 บาทนะครับเนาะ ถ้าเป็นต้มน้ำเสริมก็สิประมาณ10 บาทนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเก๊กฮวยกระเจี๊ยบนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่ได้มีเหมือนๆกันทุกๆวันเนาะครับเนาะ เสริมๆกันไปครับเพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเนาะครับเนาะ มาเบิ่งในส่วนอุปกรณ์ครับเพื่อนครับ นี่ก็จะมีมะม่วงยำเสริมครับ มะม่วงยำเสริมนะครับเนาะ ก็เป็นน้ำปลาหวาน มีปลากรอบเนาะครับเนาะมีหอม เซตหนึ่งครับเพื่อนครับเซตหนึ่ง30 บาทนะครับเนาะ บ่แพงครับเพื่อนครับ
คือมือเว้ากันดีๆนะถามกันเนี่ย
ก็จะเป็นไม้ครับเพื่อนครับ อุปกรณ์เนาะครับเนาะ อยู่ของเจ้า เป็นไม้ครับผม ไม้แหลมครับผม ไม้แหลมไม้ไผ่ ไม้เสียบอาหารเนาะครับเนาะ ขนาดที่ใส่เนาะครับเนาะ อยู่ของใส่6 นิ้วครับเพื่อนครับ6 นิ้ว 6 นิ้วนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นพริกเกลือพริกเกลือบ๊วย กับพริกเกลือบ๊วยพริกเกลือเค็ม เกลือกะปินะครับเนาะ เกลือหวานครับ หลักๆจะมี4ตัวครับเพื่อนครับหลักๆจะมี4ตัว ครับผมหลักๆก็จะมี4ตัวนะครับเนาะ การขายก็ ธรรมดาครับเพื่อนครับมันก็สิมีมือเงียบมือดีเนาะครับเนาะบรรยากาศการขายของ มาดูส่วนถุงครับทีนี้ก็จะใช้ อันนี้เป็นถุง35ครับ3x5ตรงนี้จะใส่กรอกพริกเกลือเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นส่วนนี้แหละครับเพื่อนๆครับนี่กรอกพริกเกลือ แล้วก็6x14ครับ 6x14ตัวนี้จะใส่ประมาณถ้าลูกค้าเขาซื้อไป1ชิ้นอย่างนี้นะครับเนาะแตงโม1ชิ้นเขาก็ใส่6x14นะครับเนาะ แล้วก็ถ้าใครซื้อหลายๆแน่เขาก็ ใส่เบอร์ใหญ่ขึ้นมาอันนี้ก็ธรรมดาครับเพื่อนครับ คงจะเข้าใจแต่ว่า ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับเนาะอยู่ตรงกะทายให้เบิ่งนะครับเนาะ ทายให้เบิ่ง บางครั้งซื้อฝรั่ง1ลูกจังซี่ครับฝรั่ง1ลูกจังซี่ เขาก็ แบบประหยัดเลยนะครับเนาะ เขาก็ใส่แบบนี้ครับเพื่อนครับ ไฮโซ เป็นถุงไฮโซครับเพื่อนครับ ถุงไฮโซ สับฝรั่งสับมะม่วงผู้ใดเอาทีละอย่างนี่ก็เขาก็ใส่ถุงนี้เลยครับ มันจะเป็นถุงเหมือนถุงร่อนครับ แต่ถ้าใส่นี่อีกแบบนึงครับเพื่อนครับนี่ ก็จะเป็น6x9ครับเพื่อนครับ6x9อันนี้เขาใส่ สับปะรดแตงโมแคนตาลูปมะม่วงฝรั่งใส่ได้หมดทุกอย่างเนาะครับเนาะ ถ้าฝรั่งบ่ลูกใหญ่เกินไปเขาก็ใส่ตรงนี้ครับ มาสับให้เพื่อนๆเบิ่งครับผม ครับเพื่อนๆครับในการขายของก็เพื่อความสะอาดของเขานะครับเนาะเขาก็ ใช้ถุงมือครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเนาะครับเนาะ แต่ว่าเราต้องใส่ไว้ให้ชินครับเพื่อนครับ ใส่ไว้ให้ชิน เพื่อความ มันก็จะดูสะอาดดูน่ากินเนาะครับเนาะ สะอาดสะอ้านน่ากินให้ลูกค้าเขาได้มั่นใจว่าเขา ทำผลไม้ได้สะอาดเนาะครับเนาะนี่ครับ หลายๆท่านอาจจะบ่ถนัดแล้วก็บ่ค่อยได้ใส่กันแต่ว่าก็ แนะนำให้ใส่กันเนาะครับเนาะใส่ไปใส่มาเขาก็สิถนัดเองครับเพื่อนครับสะอาดสะอ้านเนาะครับเนาะ จะสับมะม่วงให้เพื่อนๆเบิ่งครับ สับแล้วก็ ใส่ถุงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับการใส่ถุงนะครับเนาะเพราะว่าสิเป็น6x11ไฮโซ แล้วก็6x9เป็นถุงร่อนเนาะครับเนาะ เป็นถุงร่อน
โลดว่าซั่น
อุปกรณ์ก็มีอีกขาดไม่ได้ก็คือกลวยครับเพื่อนครับกลวย กลวยกลวยกลวยครับเนาะ
เออ เจ้าบอกเขาว่าจั่งใด เออ มันให้เรายื่นเอกสารอิหยังอีกบัดนี้โรงเรียน ค่อยสิย้ายได้ เออ
ครับ
เด้
ถ้าเขาสั่งอย่างเดียวเนาะครับเนาะ เขาก็ สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนครับนี่11 10 11 6คูณ11ไฮโซนะครับเนาะเขาก็ใส่ พริกเกลือกะปินะครับเนาะ แล้วก็เข็มครับผม แล้วก็ไม้อันหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับเพื่อนครับ20 บาทครับเพื่อนครับนี่แหละพร้อมทานเลยเนาะครับเนาะ
เออบอกว่าโรคระบาด ส่งค่าเทอม
พร้อมทานครับเพื่อนครับ ถ้าเขาสั่งอย่างเดียวเขาก็ ใช้6คูณ11นะครับเนาะ ครับ มันจะง่ายนะครับเนาะ หลายๆอย่างครับเพื่อนครับผลไม้บ่ว่าสิเป็น สับปะรดแตงโมมะละกออย่างเงี้ยนะครับเนาะ สามารถที่จะ ใส่ถุงแบบนี้ได้หมดครับเพื่อนครับ
เหลืออยู่14,400
แล้วก็
15,000
เดี๋ยวหั่นชมพู่ให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะ
เออ
หลายๆคลิปถามเข้ามาว่า ชมพู่ ถ้าเฮาบ่หั่นไป
เขาย้ายออกหลายเดะ
เดี๋ยวหั่นแล้วก็เฮาสิมัดบ่ให้มันโดนอากาศมันก็สิบ่ดำเนาะครับเนาะ
บอกก้าวโทรมาบ่ จ้าเขาย้ายไปหลายแล้ว มันเทิงถูกอั่น
นี่เราก็ล้างมาเรียบร้อยครับเพื่อนครับ
เขาพากันไปประท้วงตั่ว ผู้ใดโทรมา แดลี เป็นเสียง
อันนี้เราก็ใส่เป็น6คูณ9ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าจะใส่ถ้าเขาสั่งอย่างเดียวเราก็6คูณ11นะครับเนาะ ง่ายๆครับ นี่นะครับเนาะ เขาก็บ่ต้องไปเลี้ยงอย่างให้มันสวยงามปานใดก็ได้เนาะครับเนาะ เราก็มัดไว้ <coughs> มัดบ่ให้มันโดนอากาศครับเพื่อนๆครับ ชมพู่เราก็จะบ่ได้ดำเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากที่ยุ้ยหงได้ขายมาก็โดนเติบเนาะครับเนาะ แบ่งปันกันไปครับ อยากรู้อยากอิหยังก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะครับเนาะ อันใดที่พอรู้ก็จะพยายามตอบเนาะครับเนาะ อันไหนที่บ่รู้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆเนาะครับผม สำหรับราคาเนาะครับเนาะ ถามว่าขายผลไม้ราคาเป็นจั่งใด ราคาก็โอเคครับเพื่อนๆครับ บ่ว่าสิเป็นสับปะรดเนาะครับเนาะ สับปะรดนี่ยุ้ยหงนี่ก็มาได้ประมาณลูกละ 15 บาทครับเพื่อนครับ ลูกละ 15 บาท เราก็มาผ่าเคิ่งเนาะครับเนาะ ผ่าเคิ่ง ขายชิ้นละ 20 ครับเพื่อนครับ ขายชิ้นละ 20 ซื้อมา 15 ขายได้ 40 เนาะครับเนาะ นะครับ แตงโมครับ ส่วนแตงโมนี่ยุ้ยหงได้มาลูกละ 30 ครับเพื่อนครับ ลูกละ 30 เฮาก็ขาย เฮาก็ผ่าสี่ครับเพื่อนครับ ขายชิ้นละ 20 บาท ได้ 80 นะครับเนาะ กำไรก็ 50 ครับเนาะ กำไร 50 มะละกอ อันนี้ไปซื้อมาเป็นกิโลครับเพื่อนครับ กิโลละ 25 บาทนะครับเนาะ ถึกๆแน่ก็ 15 บาท 18 บาทนะครับเนาะ กำไรก็ออกเคิ่งต่อเคิ่งอยู่แล้วครับเพื่อนครับ ผลไม้ แต่ว่าเฮาจะหมดไปกับพวกถุง พวกไม้จิ้ม พวกพริกเกลือเนาะครับเนาะ เฮาจะหมดไปกับสิ่งประกอบต่างๆเหล่านี้ครับ ไปซื้อผลไม้หมด 4-5 พัน ไปซื้อพวกน้ำตาล ซื้อพริกเกลือเนี่ย หมดประมาณ 1,000 กว่าบาทครับเพื่อนครับ บ่ว่าสิเป็นถุง เป็นไม้เนาะครับเนาะ เป็นไม้ พวกถุงหยอกถุงยาง พวกหลอด พวกไม้นี่ โอ้ เนี่ยนะครับ พวกนี้เฮาแถมให้ฟรีๆครับ รถผลไม้พร้อมทานเฮาแถมให้ฟรีๆ เฮาก็เลยหมดไปกับในสิ่งนี้ กำไรมาถูกหั่นถูกทอนออกจากสิ่งนี้เนาะครับเนาะ ฝรั่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แพงแน่ครับเพื่อนครับ ลังหนึ่งนี่ 600 บาทเนาะครับเนาะ โลละ 30 บาทจังซี้ครับ 30 บาทนี่คือแพงนะครับเพื่อน คันเฮาเอามาขายหน่วยละ 20 บาทเนี่ย เฮาก็ได้แต่ทุนครับเพื่อน ลูกใหญ่เนาะครับเนาะ ไซส์ใหญ่ เฮาต้องขาย 25 นะครับเนาะ เฮาถึงจะพอมีกำไรนิดๆหน่อยๆ บางงวดนี่ได้เบอร์ถูกๆมาแน่ เฮาก็เอามาทำบ๊วยได้เนาะครับเนาะ ประยุกต์กันไปครับเพื่อนครับ ประยุกต์กันไป ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมะม่วงครับ มะม่วงบ่แพงครับเพื่อนครับ กิโลหนึ่งนี่ก็ 15 บาท 16 บาทเนาะครับเนาะ ประมาณสามลูกกิโลครับเนี่ย ไซส์เล็ก ถ้าหน่วยใหญ่ๆเนี่ยก็สองหน่วยโลเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆแน่เนาะครับเนาะ อันนี้ประมาณฝ่ามือหนึ่งก็ใหญ่เติบเนาะครับเนาะ ใหญ่เติบ 2 หน่วยโล นี่จะเป็นประมาณ 3 ลูกโลนะครับเนาะ นี่ 20 บาท ลูกใหญ่เขาก็ 25 ไปเนาะครับเนาะ เขาต้องขายตามขนาดเนาะครับเนาะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ลังหนึ่ง 300 ครับเพื่อนครับ 300 บาท ตัวนี้เป็นฟูจิครับ แอปเปิ้ลนี่มีหลายสายพันธุ์ครับ ยุ้ยหงใช้ประจำจะเป็นฟูจิครับเพื่อนครับ ฟูจิ ฟูจิ เนื้อมันจะกรอบ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นชิงกวางนั่นจะเป็นเนื้อมันจะเป็นทรายๆ เป็นฟูๆ นิ่มๆ ตัวนั้นจะหวาน แต่ว่าบ่กรอบเนาะครับเนาะ ลูกค้าจะชอบกรอบๆ ครับ กรอบๆ ต้นทุนประมาณลูกละ 13 14 บาทครับ หรือว่าสังกะ 12 13 บาท ระยะนี้บ่ขาดบ่เกินนี่เนาะครับเนาะ ต้นทุนเฮากะมาขาย 20 บาท เฮากะมีกำไรครับเพื่อนครับ มีกำไร ชมพู่กะแพงเติบครับเพื่อนครับ นี่ กิโลหนึ่งนี่ประมาณ 30 บาทเนาะครับเนาะ กิโลหนึ่งนี่ประมาณ 6-7 ลูกครับ เฮากะขาย 3 ลูก 20 บาทเนาะครับเนาะ ทุกอย่างมีกำไรเกือบครึ่งครับเพื่อนๆ ครับ แต่ว่ากำไรก็ถืกถุงถืกไม้นะครับผม นั่นแหละ แบ่งไปนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ครับ ถ้าเฮามีหม่องขายดีๆ มีหม่องจอดดีๆ เนาะครับเนาะ กะโอเคครับเพื่อนๆ ครับ แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยเวลาเนาะครับเนาะ เวลา ต้องรู้จักลูกค้า ลูกค้าประจำ เคยซื้อเฮาประจำ เขาก็จะกินกับเฮาตลอดล่ะครับเพื่อนๆ ครับ นี่ก็เป็นราคาเนาะครับเนาะ ประมาณ ยุ้ยหงก็ประมาณให้เพื่อนๆ ได้รับฟังกันเนาะครับเนาะ อาชีพขายผลไม้นะครับเนาะ สู้ๆ กันไปครับ จั่งใดแล้วก็อย่าลืมครับผม ครับผม นี่แหละครับ อาชีพขายผลไม้เนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ การขายผลไม้เนาะครับเนาะ ผลไม้พร้อมทานครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับเพื่อนๆ ครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขครับเพื่อนๆ ครับ เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมวิธีการขายนี่แหละครับ มาเบิ่งว่ามีอหย่างแน่เนาะครับเนาะ การใส่พริกเกลือ การ เพื่อนๆ สามารถที่จะเบิ่งย้อนหลังได้ครับ เบิ่งย้อนหลังได้ครับเพื่อน ว่าสิเป็นการทำพริกเกลือ การสูตรเฮ็ดฝรั่งบ๊วย มะม่วงบ๊วยนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ครับผมที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ คลิปของยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาครับผม บ่ว่าสิเป็นไกด์เพลง บ่ว่าสิเป็นการขายผลไม้เนาะครับเนาะ สูตรการทำพริกเกลือหรือว่าจะทำ สูตรเด็ดต่างๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับผม คลิปนี้ก็ยุ้ยหงก็ขอลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ